ช่วงที่มีประจำเดือนสามารถดื่มน้ำมะพร้าวได้หรือไม่ ช่วงที่มีประจำเดือนนะคะ ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่สาวๆเราฮอร์โมนเปลี่ยนแปลง หลายคนหงุดหงิดด้วย หลายคนอารมณ์เปลี่ยนแปลงร้อนรูดวาบ หรือแม้กระทั่งปวดประจำเดือน ปวดท้องนี่แหละค่ะ จะทำอย่างไรบ้างก็หาวิธี และบางคนก็มีความเชื่อนะคะ ก็คือมีการเล่าต่อๆกันมาว่าอย่าดื่มน้ำมะพร้าวนะ จะทำให้ยิ่งปวดท้อง หรือว่าไม่เป็นการดีทำให้ขับออกมาประจำเดือนมามากจนเกินไป เป็นจริงหรือไม่ วันนี้จะมาไขข้อข้องใจนะคะสำหรับใครที่กำลังดูแลตัวเองอยู่ แล้วก็มีปัญหาช่วงที่มีรอบเดือน วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจและวิธีการดูแลด้วย เพราะช่วงฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงแน่นอน บางท่านอาจจะเกิดเอฟเฟกต์เลยเห็นเลยฝ้ามันเข้มขึ้น ผิวพรรณเปลี่ยนแปลงด้วย บางคนก็จะรู้สึกว่าแพ้ง่ายขึ้น ผิวแพ้ง่าย บางคนนอนไม่ค่อยหลับ ร้อนวูบวาบ บางคนปวดท้องประจำเดือน อาการเหล่านี้จะบรรเทายังไงได้บ้าง มีตัวช่วยไหมที่จะทำให้ระดับฮอร์โมนเนี่ยมันไม่เหวี่ยงสูงแบบนั้น แล้วก็ดีต่อสุขภาพเราด้วยค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกกันว่าประจำเดือนตามที่เราเข้าใจไม่ใช่เลือดเสียที่มันขับออกมาจากร่างกายนะคะ แต่มันคือเยื่อบุโพรงมดลูกที่หมดอายุ รอบเดือนนี่คือมันก็คือแปลว่า1เดือน 1เดือนเนี่ยมันก็จะหมดอายุไขของมัน ก็ขับออกมากลายเป็นประจำเดือน พร้อมแล้วก็มันก็จะพร้อมที่จะสร้างเยื่อบุโพรงมดลูกใหม่ ก็คือจะสร้างทุกเดือนแบบนี้นะคะ มันไม่ใช่เลือดเสียก็จะเป็นแค่การขับตัวที่เป็นเยื่อบุโพรงมดลูกที่หมดอายุออกมาเท่านั้นเอง วิธีการนะคะก็คือในช่วงนี้เนี่ยที่มีการมีรอบเดือนฮอร์โมนของเราเนี่ยก็มีอาการแบบ วูบวาบเลยแปรปรวนพุ่งสูง ดังนั้นการกินน้ำมะพร้าวหลายคนบอกว่าดื่มน้ำมะพร้าวดื่มได้หรือไม่ เราควรเชื่อดีไหมกับความเชื่อที่บอกว่าห้ามดื่มน้ำมะพร้าวนะคะ ในน้ำมะพร้าวจริงๆแล้วเขามีทั้งไฟโตเอสโตรเจน มีวิตามิน มีแร่ธาตุเยอะแยะมากมาย ต้องบอกเลยว่าไฟโตเอสโตรเจนตัวนี้จะมีข้อดีด้วย ช่วยในเรื่องของการที่บรรเทาอาการปวดประจำเดือนได้ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการที่ควบคุมระดับฮอร์โมนที่มันเปลี่ยนแปลงตรงนี้ ดังนั้นนะคะสรุปเลยสามารถดื่มได้ค่ะ แต่เราต้องดื่มในปริมาณที่พอเหมาะพอควรเช่นกัน ถ้าดื่มมากเกินไปเยอะเกินไป อันนี้ต้องบอกก่อนปวดปัสสาวะบ่อยมากๆ อันนี้เกดก็ดื่มเองด้วยก็จะรู้เลยว่าถ้าดื่มปริมาณมันเยอะจริงๆแล้วเรากลางคืนเราอาจจะต้องลุกเข้าห้องน้ำเยอะเกินไป ก็จะทำลายสุขภาพเราอีก ทำให้เรานอนหลับไม่เต็มอิ่มนะคะ และสำหรับเนื้อมะพร้าวตรงนี้ต้องบอกว่ามันก็คือกะทิไขมันอีกชนิดหนึ่ง ถ้ากินเยอะเกินไป มันก็จะไปเพิ่มเรื่องของไขมันในร่างกายหรือคอเลสเตอรอลได้ กินพอเหมาะกินได้นะคะ และนอกเหนือจากน้ำมะพร้าวที่เราจะแนะนำไฟโตเอสโตรเจนมันก็จะอยู่ในรูปของน้ำนมถั่วเหลือง นมถั่วเหลืองนั่นเอง และถั่วต่างๆที่บางทีมันก็มีไฟโตเอสโตรเจนอยู่ในนั้น เช่นพวกถั่วดำถั่วแดง บางท่านก็จะกินเป็นน้ำถั่ว5สีอย่างนี้ค่ะ หรือว่าน้ำนมถั่วเหลือง นมถั่วเหลืองพวกนี้ก็ช่วยได้เพราะมีไฟโตเอสโตรเจนที่จะมาช่วยในเรื่องของฮอร์โมนแปรปรวนในช่วงนี้นะคะ ลองดูค่ะ และนอกเหนือจากช่วงที่มีประจำเดือน อันนี้ฝากนิดนึงว่าสำหรับใครที่เรารู้สึกว่าเราขาดแคลนในเรื่องของฮอร์โมนเอสโตรเจนค่อนข้างจะน้อย ผิวพรรณไม่ค่อยเปล่งปลั่ง หรือว่าผิวแห้งนะคะ ไม่มีน้ำมีนวล ประจำเดือนมาไม่ค่อยปกติ อยากจะเสริม ก็คือสามารถจะกินน้ำมะพร้าว ดื่มน้ำมะพร้าวได้ ดื่มนมถั่วเหลือง อันนี้ก็คือเสริมเข้าไปได้ เพื่อช่วยเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงของเรา และในช่วงที่ใกล้หมดประจำเดือน เช่นกันค่ะ วัยทองก็สามารถดื่มได้นะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของอารมณ์ที่มันแปรปรวน หรือว่าระดับฮอร์โมนที่ไม่ปกติค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากเคที่สาระดีๆมีแบบนี้ทุกวันนะคะสำหรับใครที่ชอบสามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ได้นะคะ ค่ะ วันนี้ก็อยากจะแนะนำสำหรับใครที่ดูแลฝ้าอยู่ อยากจะดูแลอย่างปลอดภัยไร้สารตอบโจทย์ วันนี้เราก็จะแนะนำเลยนะคะว่าเกดมีชุดดูแลฝ้าที่จะแนะนำด้วย นอกเหนือจากการที่เราดูแลภายในละที่ถูกต้องก็ต้องบำรุงด้วยตัวที่ปลอดภัยไร้สารค่ะ กับชุดดูแลฝ้าที่จะมีเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากเคที่ช่วยลดฝ้าเติมน้ำให้ผิวแล้วก็ช่วยยกกระชับด้วยค่ะ กับกันแดด BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้า และสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจากเคที่ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง สนใจทักเข้ามาได้นะคะชุด